จะมีวาสนาแค่เพียงคิด คำถามสุดท้ายยังกินหอด
สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับ
คิดทวนคำถามยามใดก็เลย
มื่อนี้เห็นเบิ้งอีหลาร้องเพลงแล้วน้ำตาไหลเลยผม
เขา
นะครับเรียกตัวอีหลาเรียกตัวลูกสาว เสียงบ่มีเลยครับบ่ได้พักผ่อน
เก็บอายในใจตลอด
แต่อุ๋งอิ๋งก็
กอด
สู้เต็มที่ครับ เสียงบ่มีเลยอีหลา
หากใจลาผู้มาใช้ยังบ่สิทแฟนเขาเราที่สนิทแค่คิดก็ผิดกติกา หากใจลาแต่ยังห่วงหาอายุตลอดขณะที่เรากินห่อได้ออกมากอดจะพยายามอยากกอดแห้งๆบ่อาจแสดงที่ยามพบหน้าที่ผู้มาช้าได้แค่ส่งสายตากอดที่ผู้มาช้ามีวาสนา แค่เพียงคิด คำถามสุดท้ายยังขึ้นหอแต่กอดบ่ได้คิดทวนคำถามยามใดก็เลยใจก็เหมือนไฟช็อตบอกไอ้แฟนเขาน้องขอสิทธิ์แค่เพียงกินฮอดเรียกไอ้ในใจตลอดถึงแม้สิกอดบ่ได้คือเก่าเรียกไอ้ในใจตลอด
เสียงอีหลาขึ้นสูงบ่ได้เลยครับ
แม้สิกอดบ่ได้
อีหลาเสียงขึ้นสูงบ่ได้เลยครับผมเสียงบ่มีนะครับ
ซอยกันในเด้อพี่น้องเด้อ ตามหาไอ้ทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นอายสอบถามผู้อื่นก็บอกว่าเห็นพี่ชายน้องนี่เจ็บใจหลายแต่เศร้าแต่สายบ่เห็นอายมาบักพี่สีน้องก็ย่างตามหาเลี้ยวไปทาง ก็ยังนำหาบ่พอ เจ็บใจแท้ๆจนว่ายังเสนักก็ยังก็รอถ้าบ่เห็นมันมาพออายมารอให้น้ออยู่ข้างเด้งดึง นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึงอะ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 เด้งดึง ดูอยู่ข้างเด้งดึงตกตะลึง สัญญานัดเจอบ่เห็นอายบ่เห็น อาย ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะ มือสินิ้วรัตนพรหอดไว้ และจิตใจดีมาชมด้วยใจมา ฝากแฟนๆช่วยเชียร์ให้เด่นดังให้สมหวังดังใจตลอดมา ขอศรัทธาแฟนฉันช่วยเชียร์หน่อยหนูยังคอยแรงใจที่ส่งหา รัตนาพรชื่อนี้อย่าลืมลาโอ้แฟนจ๋าอย่าลืมแม่ห่างไกลเป็นหมอลำใจ ต้องได้ผู้สอนว่าได้มีอาจารย์ตามนักเรียนผู้เพียรก่อนลำจริงเขาสอบห้องต้องเป็นแท้ส่งมาแม่ได้เรียนมอดอกทำสีแต่ไปลำหากินส่งเรียนทั้งห้องได้ สียังมามือคุณครูผู้อยู่ซองสียังมามือคุณครูผู้อยู่ซองให้ดำรงเอาไว้เป็นอะไรให้ซอยแย่คือเห็นแจกเธอทำความดีมามองเป็นขุมทรัพย์ดังทองพอประคองบ่เคยได้ แต่อย่างไรหนูอยากสู้ทนอยากออกจากความจนทำคนที่นินทา อาชีพหมอลำก็คือชีวิตที่บูชา อาชีพหมอลำก็คือชีวิตบูชาขอแค่ทานศรัทธาช่วยเป็นยาเติมใจ เหนื่อยกายแต่ใจทนสู้เอาคำลบหลู่เป็นพลังก้าวไปเส้นทางฝันอาจจะถึงเส้นชัย เส้นทางฝันอาจจะถึงเส้นชัยก็แค่แรงใจของแฟนไม่ข้างข้างขอเคียงข้างกับใจแฟนทุกทีขอเคียงข้างกับใจแฟนทุกทีที่มาชมมือนี้ มือนี้มีสุขล้นอย่าล้นหนอฟังลำลองละวันย้ายที่มันถือที่ทำไว้ด้วยเบอร์เด้อแฟนอย่ามีหอนให้มาพรให้เงินทองดอกมา ให้มาพรให้เงินทองดอกมาอันผู้บรรยากาศได้เงินเหลือใจดอกอยู่มือรวยเสมอให้มีคนนับถือหลายความแฟนอีกแล้วใจให้สุขกายสบายล้น มีคนนับหน้าถือตาให้เจ้าภาพสถานนจงเจริญความเจ็บป่วยก็ที่มาเผชิญความเจ็บป่วยก็ที่มาเผชิญจะนอนตื่นเดินให้โชคดีโชคดี หากมีงานจ้างเหมือนเก่าอย่าลืมส่งข่าวหนูมาลำอีกที รัตนาพรมอบของดีๆรัตนาพรมอบของดีๆพร้อมกับใจน้องพี่แฟนแฟนที่ห่างไกลขอฝากไว้ในหัวใจดอกคือเก่าขอฝากไว้ในหัวใจดอกคือเก่ารัตนาพรกับเจ้าบ่ที่เขาดอกความพาเด้อลุงป้าเจ้าภาพใหญ่อย่าลืมลงคอยหนูยังคง สมใจแฟนบ่มีสิเจอ เสียงประมวลสดๆให้แดนอุ้งอิงนะคะ
ขอบคุณครับมื่อนี้ลูกสาว พักผ่อนบ่เพียงพอต้องออกตัวจักหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับเนื่องจากว่าสองสองมือนะครับสองมือรับแขกมือมึกว่ามือเคลื่อนนี่งานบ้านเจ้าของและกะกับเว้นนะครับต้องมารับแขกน้ำพักผ่อนไม่เพียงพอขอประทานอภัยพี่น้องทั้งกันหลายๆเด้อพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับที่กำลังรับชมอยู่ทั่วโลกในขณะนี้ไม่เป็นไร และขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับประชาสัมพันธ์ก็คือพี่น้องที่มาเที่ยวงานที่นี่เนาะนะครับตอนนี้ด้านหลังตรงลานจอดรถนะครับมีมิจฉาชีพนะครับมาขโมยมอเตอร์ไซค์ไปนะครับเพราะฉะนั้น พี่น้องเฮ้าผู้ใดเอามอเตอร์ไซค์จอดไว้ที่ลานจอดรถอยู่ด้านหลังนะครับไปดูนะครับตอนนี้มีรถหายนะครับแล้วก็เดินไปเดินมาด้วย อ่ะไม่เป็นไรนะครับเอาฝากไว้กับพี่กับน้องเด้อนะครับวันนี้เสียงอาจสิบ่ไหวดีแล้วก็ตอนนี้ยืนยังในโซ่กันอยู่เนาะพูดนิดหนึ่งกับพี่น้อง เอฟ ซี เพื่อที่จะให้พี่น้องได้เข้าใจนิดหนึ่งพี่น้องเนาะรัตนพรยังอยู่กับพี่น้องเนาะนะครับอุ้งอิงอยู่เป็นพี่เป็นน้องอยู่น้ำพี่น้ำน้องต่อแต่ว่าวันนี้ไม่ไหวจริงๆนะครับด้วยด้วยสองมือเต็มๆนะครับที่รับแขกขึ้นมันใหม่สองปีนะครับสองปีเด็กผู้หญิงคนนี้ทำให้วงการหมอลำทำให้วงการ
โอ้น้ำตาไหลน้ำมีหลาพี่น้อง
ของเฮาได้ฟื้นฟูขึ้นมาเพราะเด็กผู้นี้นะครับและเป็นลูกหลานพี่น้องชาวจังหวัด
เรียตนเรียตนนี่หลาพักผ่อนบ่เพียงพอนะครับ
ศรีสะเกษและหลายคนทำเป็นไอดอลนะครับมันต้องออกตัวแทนลูกสาวหลายๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับไม่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะนะครับเดี๋ยวสิให้ศิลปิน
นะครับ ขอโทษขออภัยพี่น้องเอฟซีทุกคนทุกคนครับ นี่ล่ะ นะครับ
ขึ้นมาคัดตาทับจะน้อยเดี๋ยวในสิลูกสาวลงไปพักผ่อนเอาขอบคุณพี่น้องจะน้อยหนึ่งลูกหลาน
ให้ลาลองซ้ำนี่ละนะครับเสียงบ่มี
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพ่อแม่ เอฟ ซี ด้วยค่ะเด้อ วันนี้อีหลาเสียงบ่เต็มที่จ้ะ หนูพยายามลองแล้วแต่มันบ่ออกเสียง
มัน
เดี๋ยวให้อีหลาแก้ตัวใหม่เด้อจ้ะ
ให้ลด
รอบนี้อาจสิบ่เต็มที่
พักผ่อนพักผ่อนจะน้อยหนึ่งสักก่อนเผื่อถ้าเสียงได้ก็จะขึ้นมาสู้ต่อนะครับเดี๋ยวให้หลานไปพักผ่อนจะน้อยสักก่อนเนาะนะครับเออ
ขอบคุณค่ะ
เอากระซิบก็พี่กับน้องอยู่เอาโอเค อ่ะปรบมือให้รัตนพรอีกครั้งหนึ่งครับน้องอุ๋งอิงพี่น้องเนาะนะครับเดี๋ยวสิเป็นลบมาสั่นยืนสู่กันยังมองนี้อ่ะส่งกันที่ต่อให้กับศิลปินท่านต่อ ไปสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับมอบหน้าที่ให้กับเด็กหนุ่มที่เดินทางมาจากจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมกับเดินทางมาจากเทือกเขาภูพานสองหนุ่มผู้นี้เป็นศิลปินน้องใหม่นะครับเป็นโครงการน้องใหม่ไต่ดาวฝากไว้กับพี่กับน้องเด้อน้องปามี่และน้องมานะเพชรบ้านแพงนะครับส่งมาความสุขกันต่อครับ สวัสดีพี่น้องครับ เอาขอเสียงคนศรีสะเกษหน้าตาดีได้เร็ว
ขอกำลังใจให้อีหลาในพี่น้องครับคอมเมนต์มาหลายๆเด้อ นะครับคอมเมนต์มาหลายๆครับกำลังใจอีหลาพี่น้องครับขอบคุณหลายๆพี่น้องครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจก็แล้วกันนะครับสวัสดีครับผม
คนเดียวได้ใจ